รังอายาจตา สันติทสัตตปะลคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อันตถานิภิกขเวอามันตยามิโว วยธรรมาสังขาราอปมาเทนะ สัมปาเทธา ติณ บัดนี้กับผมอาตมาภาพ จะได้น้อมนำธรรมะมาแสดง เพื่อเป็นการปรารภงานบุญฌาปนกิจศพ ของหลวงปู่ทานาควันโน อายุเก้าสิบสองพรรษาสามสิบเอ็ด ที่ได้มรณภาพไป เมื่อเดือนธันวาปีที่แล้ว และวันนี้ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์พระเถราเถระ โดยมีหลวงพ่อพระครูเกษมธรรมานุวัตรเจ้าคณะอำเภอตระการพืชผล มาเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และก็มีหลวงพ่อพระครูปัญญาเขมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอโพไซ พร้อมทั้งพระเถราเถระหลายรูป มาเป็นเนื้อนาบุญ พร้อมนี้ยังได้ความได้รับความอนุเคราะห์จากท่านประสิทธิ์แสงสว่าง ปลัดอำเภอโพไซ พร้อมทั้งญาติธรรม มาเป็นประธานและเป็นผู้มีน้ำใจ เพื่อที่จะได้ บำเพ็ญกุศลอุทิศบุญกุศล ให้กับหลวงปู่ทานาควันโน ซึ่งเราท่านทั้งหลาย ได้ทราบกิตติศัพท์ของหลวงปู่ จากการเป็นเกจิครูบาอาจารย์ ซึ่งได้เป็นผู้มีบทบาทมาตั้งแต่สมัยยังเยาว์วัย ในสมัยที่เป็น สามเณรก็ได้ท่องเที่ยวเดินธุดงค์ไปศึกษาธรรมะภาคปฏิบัติ พร้อมทั้งได้ศึกษาวิชาเวทมนต์คาถาอาคม จากครูบาอาจารย์หลายที่หลายแห่ง ไปธุดงค์ยัง ภาคเหนือภาคใต้และก็ยังต่างประเทศภูเขาควาย แต่ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงโดยว่าบ้านเมืองเดือดร้อนมีพรรคคอมมิวนิสต์มา รบกวนบ้านเมือง จึงได้มีผู้มาอ้อนวอน ให้หลวงปู่ได้ลาสิกขาไป เพื่อได้เป็นที่พึ่งของบ้านเมือง ไปแล้วก็ไปรับหน้าที่ตำแหน่งการเป็นผู้ใหญ่บ้าน อะไรแล้วก็ได้ ทำงาน ดูแลชาวบ้านเป็นผู้นำในการพัฒนา ทั้งการขยายเขตอาณาบ้านเมืองพร้อมทั้งได้เป็นผู้นำในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ ได้ปราบโจรปราบก่อการร้ายต่างๆและก็ได้ พัฒนาชีวิตได้มาเป็นกำนันก็ได้ทำหน้าที่ดี ได้เป็นกำนันแหนบทอง และก็มีกิตติศัพท์มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพยำเกรงของผู้คนทั้งหลาย พอเกษียณอายุจากราชการในอายุหกสิบปี ได้ไม่นานก็ได้มาบวชใต้ร่มผ้ากาสาวพัส มาบวชเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในทางพุทธศาสนา และก็ยังเป็นผู้นำทางฝ่ายบ้านเมือง ซึ่งได้ทราบข่าวในสมัยที่ท่านยังเป็นฆราวาส ก็ทำหน้าที่ได้เดินเรื่องทำให้มีการขยายเขตอำเภอจาก ย้ายมาจากเขมราชมาเป็นอำเภอโพธิ์ไทรตลอดถึงได้เป็น ผู้นำในการพัฒนาหลายด้าน ในส่วนที่ท่านมาบวชเป็นพระอีกรอบที่สองในทางพุทธศาสนานั้น ก็ได้เป็นผู้ทรงวิชาอาคม เป็นผู้มีเมตตาต่อญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้ทำวัตถุมงคลหลายรุ่นที่ปกปักรักษาป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยเสน่ห์เมตตามหานิยม โดยเฉพาะทั้ง สีผึ้งขุนแผนตลอดถึง กาววร หลาย รุ่นหลายคาถาที่ได้เป็นที่ประจักษ์แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวย โดยเฉพาะ คาถาหนึ่งที่เวลาจะไปค้าขาย หลวงปู่ให้ท่องว่านะภูติ นะภูตติ ก็เป็นคาถาเพื่อเป็นการดึงทรัพย์เป็นเมตตาชักชวนผู้คนทั้งหลายได้มานิยมชมชอบวัตถุสิ่งของค้าขาย มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งได้ไป ค้าขายเสร็จแล้วก็นึกถึง คาถาที่หลวงปู่แนะนำให้ท่องก่อนจะทำกิจกรรมค้าขายอะไรต่างๆพอนำไปบริกรรมแล้ว ก็ได้รับผลอานิสงส์เป็นอเนกประการค้าขายดี นอกจากนั้นแล้วก็ยังได้เป็นผู้นำพัฒนา เสนาสนะวัดป่าแห่งนี้โดยการทำวัตถุมงคลเพื่อเป็นรุ่นสร้างโบสถ์ ซึ่งก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง แต่ด้วยอายุไขในวัย หกสิบ ปีมาบวชในพุทธศาสนา ทำงานเป็นที่พึ่งของศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ จนอายุ เก้าสิบสอง ปี ร่างกายสังขารก็โรยลาไปตามกาลเวลา ไม่มีที่ใครจะทัดทานได้ คือดินน้ำลมไฟนั้นมีอายุกำหนดกาลเวลา ถึงหากว่าจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในช่วงเยาว์วัย แต่พอบั้นปลายชีวิต อายุกาลเวลาของการใช้ร่างกายดินน้ำลมไฟนั้นก็หมดอายุไข ก็แตกสลายไป ถึงหลวงปู่จะจากไปเฉพาะดินน้ำลมไฟนั้น แต่สิ่งที่ยังอยู่ในความรู้สึกทรงจำของศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ก็คือคุณงามความดีปฏิปทานสวยงามของหลวงปู่ และก็โอวาทคำสอนคำแนะนำดีงาม ที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาฟังโอวาทได้ปฏิบัติตาม ยังอยู่ในความทรงจำ เหตุนั้นในการจากไปของหลวงปู่นั้นก็จากไปแต่รูปกายเท่านั้น ส่วน คุณงามความดีจิตวิญญาณ ยังอยู่ในความทรงจำในความรู้สึกของศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายที่มาส่งสการเพื่ออุทิศบุญกุศลถวายต่อหลวงปู่วันนี้ โดยมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครูปัญญาเขมาภิรักษ์ได้เป็นประธานดำเนินงาน พาคณะสงฆ์อำเภอโพไซพร้อมทั้งญาติโยมทั้งหลายมา ทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพตั้งแต่หลวงปู่ได้จากไป จนถึงวันนี้เป็นวันฌาปนกิจศพ ก็ได้จัดพิธีอันยิ่งใหญ่สมเกียรติเป็นผู้มีคุณงามความดีควรแก่การยกย่อง เราท่านทั้งหลายเมื่อมาร่วมงานศพหลวงปู่แล้ว หลายท่านอยากทราบประวัติรายละเอียด ก็จะมีหนังสือเล่มเล็กๆที่มี ผู้ได้แต่งเรื่องราวที่อยู่ใกล้ชิดนำมาประกอบร้อยกรองร้อยเรื่อง เป็นประวัติที่ควรทรงจำและควรเป็นแบบอย่าง นำไปเผยแผ่ ให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้นึกจดจำหลวงปู่ว่า หลวงปู่ทานาควโนนั้นไม่ใช่บุคคลที่ธรรมดา แม้แต่เป็นฆราวาสญาติโยมยังได้ทำเป็นเหรียญที่ลึกในสมัยเป็นกำนัน ด้วยความงามคุณงามความดีที่ได้สร้างไว้ เป็นที่น่าเกรงขามของผู้คนทั้งหลายที่ได้พบเห็นรู้จัก พอมาบวชในพุทธศาสนาก็แผ่ขยายความเมตตาตลอดถึงสิ่งดีสิ่งงามที่เป็นที่พึ่งของญาติโยมตลอดถึงศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ทีนี้ในส่วนหนึ่งที่หลวงปู่ได้ปรารภไว้ว่าการที่จะได้วัตถุมงคล ไปเสริมสิริมงคลเสริมดวงเสริมชะตาชีวิต ให้ดีให้งามให้เจริญรุ่งเรืองนั้น ก็อยู่ที่ฐานคุณงามความดีของผู้นำไปใช้ด้วย หมายความว่าผู้ที่นำวัตถุมงคลหลวงปู่ไปใช้นั้น ก็ต้องมีความดีรองรับ ถ้าว่าเราไม่ตั้งอยู่ในคุณงามความดีบุญบารมีก็ไม่เสริมดวงกัน ถึงปู่จะมีคาถาอาคมหรือว่ามีการเสริมดวงต่อชะตาต่อชีวิต ให้ได้มีชีวิตที่ดีงามมีการค้าขายร่ำรวยตลอดถึงแคล้วคลาดปลอดภัยนั้น ผู้ที่เคารพนับถือศรัทธาหลวงปู่นั้น ก็ต้องมีฐานแห่งความดีรองรับด้วย เรียกว่าประกอบรองรับกัน แต่ถ้าผู้ใดคุณงามความดีไม่เพียงพอ ถึงจะได้คาถาหรือว่าเหรียญหลวงปู่ไป ผลของการที่จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลเจริญรุ่งเรืองนั้นก็ได้น้อย เพราะไม่เสริม ต่อกันรองรับกัน เหตุนั้นการที่เราทั้งหลาย จะได้นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ไป เราต้องนึกถึงปฏิปทาของหลวงปู่ว่า ในขณะที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญสมณธรรมอยู่นั้น ได้มีปฏิปทาอย่างไร ประกอบคุณงามความดีอย่างไรท่านสอนอะไรให้ทำคุณงามความดีอย่างไร ก็นำปฏิปทานั้นนำไปปฏิบัติและเอาโอวาทที่ท่านบอกสอนนั้นนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อเป็นการเพิ่มเติมคุณงามความดีแก่ตนเองด้วย สิ่งที่เป็นวัตถุมงคลนั้นจึงจะเพิ่มพลังเกิดคุณค่าแก่เราในการเป็นอยู่ในโลกในการไปอยู่ประกอบชีวิตหน้าที่การงาน สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ได้ทำเป็นต้นแบบก็คือ การเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ ท่านจะอยู่ในเพศของฆราวาส ก็ทำคุณประโยชน์ต่อโลกต่อสังคม เป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้คนทั้งหลาย ถึงขนาดว่าอยากกลับมาบวชอีกก็ถูกอ้อนวอนให้ทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำ เหมือนว่าขาดผู้นำที่มีความรู้ความสามารถอย่างนี้หายาก จนถึงวันเกษียณอายุ หกสิบ ปี พอพ้นจากหน้าที่ราชการแล้ว จึงได้มีโอกาสได้มาบวชในพุทธศาสนาและก็ไม่ลาสิกขาอีกเลยจนตลอดชีวิต นั้นบ่งบอกว่าสิ่งที่ท่านได้ปลูกฝังมาคือศีลคือธรรมคุณงามความดีในสมัยเป็นสามเณรนั้น ยังอยู่ในหัวจิตหัวใจของหลวงปู่ ในการทำหน้าที่ในการผู้นำนั้น ก็เอาธรรมะในทางพุทธศาสนาไปนำ เป็นเหตุให้ผู้อยู่ใต้ปกครอง ได้เกิดความประทับใจเกิดความรักเกิดความศรัทธาในการทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต เป็นเหตุให้ผู้คนทั้งหลายเกิดความผูกพันเกิดความรัก มีความเคารพ เสร็จแล้วในเมื่อท่านมาบวชในพุทธศาสนา ก็ได้เจริญ ตามธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยในภาคปฏิบัติได้ฝึกฝนอบรมในภาคกรรมฐานเดินจงกรมนั่งสมาธิ ในสมัยที่ไปเดินธุดงค์ แล้วตื่นมาตีสามตีสี่ทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา เพื่อเป็นการต่อบุญเพิ่มบารมีทำจิตใจให้เบาบางคลายจากตัณหา เพื่อที่จะลดละตัวที่เป็นเหตุนำพาไปสู่การเวียนว่ายตายเกิด หมายความว่าถึงหลวงปู่ จะมีความสามารถในด้านวัตถุมงคล เป็นผู้มีเวทมนต์คาถาและก็เป็น ผู้ชำนาญการในด้านเวทต่างๆ แต่สิ่งที่หลวงปู่ไม่เคยละทิ้งก็คือกรรมฐาน เพราะกรรมฐานเป็นสิ่งที่จะนำพาจิตใจดวงนี้ของหลวงปู่ ได้มีความเจริญรุ่งเรืองในทางธรรม สิ่งไหนที่เป็นเหตุนำพาไปสู่ความตกต่ำ ก็อาศัยกรรมฐานเป็นตัวกำจัดผ่อนเบาความโลภความโกรธความหลง ราคะตัณหามานะทิฏฐิ จึงมีคำพรรณนาคุณของหลวงปู่ไว้ว่าอยู่แบบสมถะ ไม่ได้มีอะไรหรูหรามากมาย เป็นการเป็นอยู่เหมือนคนธรรมดาพระธรรมดาทั่วไป ทั้งนั้นที่เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ การอยู่อย่างต่ำแต่การกระทำนั้นอย่างสูงเพื่อยกฐานะจิตใจนั้นให้ดีให้งาม ส่วนกายนี้จะอยู่ได้ในโลกไม่เกินร้อยปี หลวงปู่ก็ได้ได้นึกถึงตรงนี้ จึงได้ทำความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์โดยไม่ได้ขาด เพื่อเป็นการยกฐานะจิตใจจากพระไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคล ในการปฏิบัตินั้นเราดูภายนอกก็อาจจะเหมือนเป็นหลวงปู่หลวงตาทั่วไป แต่ปฏิปทาในแนวทางการปฏิบัติโดยเฉพาะภาคกรรมฐานนั้น เป็นสิ่งที่หลวงปู่ได้ยึดหลักเป็นแนวทางในการปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นว่าหลวงปู่เป็นต้นแบบให้กับพระลูกพระหลาน ได้เจริญรอยตามโดยธรรมะภาคปฏิบัติ พอถึงกาลเวลากายนี้แตกไป เราก็ไม่ได้เป็นห่วงหลวงปู่ เพราะว่าในธรรมะภาคปฏิบัติที่หลวงปู่ได้เจริญมานั้น จะนำพาชีวิตจิตใจนี้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ตามบุญกุศลที่ได้หลวงปู่สั่งสมบำเพ็ญมา ก็เรียกว่าในชีวิตในการเป็นอยู่ทั้งภาคของความเป็นฆราวาส และภาคของความเป็นพระ ยังไม่ทิ้งคุณงามความดีที่จะต้องไฟคว้าหาให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่กายนี้จะแตกไป สิ่งหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายมาร่วมงานศพในวันนี้ เราก็จะได้ข้อคิดคติธรรมในสิ่งหนึ่งว่า ถึงหลวงปู่จะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะทัดทานได้ก็คือความตาย ความเสื่อมคือความแก่ความเจ็บความตายนั้นเป็นกฎของพระไตรลักษณ์ ที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะทัดทานได้ แต่สิ่งที่มีคุณค่าก่อนกายจะแตกไปที่หลวงปู่ได้กระทำก็คือการ พัฒนาจิตใจ ให้เบาบางจากตัณหาคือความโลภความโกรธความหลง เสร็จแล้วก็ทิ้งร่างกายไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ มาบำเพ็ญกุศลได้ประกอบคุณงามความดีได้บุญจากการมาทำฌาปนกิจศพบำเพ็ญกุศลศพหลวงปู่ แล้วศพหลวงปู่ก็เป็นครูสอน ให้เราท่านทั้งหลายที่เป็นพระเป็นญาติโยมทั้งหลายได้พิจารณาว่า สังขาร ที่มันเคยแข็งแรงทำงานได้มีประโยชน์ พอถึงกาลเวลาก็ดับไป กลายเป็นครูสอนให้เราพิจารณาถึงสัจธรรมว่า ดินน้ำลมไฟ เป็นของประกอบเข้ากันเป็นชั่วคราว พอถึงเวลาก็แตกสลายไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยพุทธกาล ก็เอาศพของหลายคนมาเป็นครูสอน ให้พระภิกษุตลอดถึงผู้คนทั้งหลายได้พิจารณา ว่าสังขารที่เราทั้งหลายเคยยินดีพอใจ พอถึงวันที่แตกสลายไปแล้ว ก็จะกลับไปสู่ธาตุเดิมเป็นรังแห่งโรคเป็นเหยื่อของหมู่หนอนเป็นที่ไหลเข้าไหลออกซึ่งของปฏิกูลเป็นของไม่สะอาดเป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดี โดยเฉพาะได้ปรารภบ่อยในสมัยที่นางสิริมา ได้ตายจากโลกไป ในสมัยหนึ่งนางสิริมานั้นเป็นหญิงงามเมืองที่มีความสวยงาม ผู้คนทั้งหลาย ได้มาจ้างไปนอนด้วยคืนละหลายหมื่นหลายพันหลายแสน แต่วันหนึ่งได้มีกัลยาณมิตรที่ดีคือนางอุตราลูกสาวของนายปุณณะ ได้จ้างไปเป็นภรรยาชั่วคราวให้กับสามี จะเอาเวลานั้นมาประกอบอาหารถวายทานแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ทำหน้าที่ชั่วคราวนั้นล่ะคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของสามีเป็นเจ้าของบ้าน พอเห็นนางอุตราได้ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อสามีของตัวเองก็เกิดความหึงหวง ได้เอาน้ำร้อนไปสาดนางอุตรา แต่น้ำร้อนกลายเป็นน้ำเย็นด้วยความเมตตาที่นางอุตราได้แผ่ให้ พอนางมีสติระลึกได้ว่าไปหึงหวงสามีของเขาเอง จึงได้ขอขมาโทษนางอุตรา นางอุตราบอกว่าการขอขมาโทษฉันนั้นยังไม่จบ ต้องไปขอขมาโทษสมเด็จพ่อคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสร็จแล้วก็จูงนาง สิริมานั้นไปกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง พุทธองค์ก็ได้แสดงธรรม ให้กับนางสิริมาฟัง พอแสดงธรรมจบลงนางสิริมาได้บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างไม่หวั่นไหว เสร็จแล้วตื่นเช้ามาทุกวันได้ทำบุญตักบาตรทุกเช้าเพื่อเป็นการสั่งสมบุญในการบำเพ็ญทาน คุณธรรมของพระโสดาบันนั้นสามารถปิดประตูอบายภูมิได้จะไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกไม่ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างมากมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมตามกำลังของบุญ วันหนึ่งนางได้เจ็บป่วยลงมีพระภิกษุรูปหนึ่งไปรับบิณฑบาตเห็นนางใส่บาตรด้วยมือสั่นเทา ก็ยังมีความปฏิบัติยินดีกำหนัดในนางสิริมา กลับมาถึงวัดนอนคุมโปงวางบาตรไม่ฉันภัตตาหาร พอวันที่สองนางสิริมาตาย พระราชาได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า จะจัดการศพนางสิริมาอย่างไร พระราชาได้กราบทูลขอคำปรึกษาจากพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสว่าให้นำศพนางสิริมานั้นไปประกาศขายตามตอกซอกซอย ราชบุรุษทั้งหลายก็นำศพนางสิริมาไปประกาศขาย ศพนี้ให้ราคาแสนหนึ่งไม่มีใครซื้อ ลดลงมาห้าหมื่นไม่มีใครซื้อ หนึ่งหมื่นไม่ซื้อ ให้ฟรีๆก็ไม่มีใครเอา ผ่านไปสี่วัน พระราชาก็ได้ไปกราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า จะจัดการศพนางสิริมาอย่างไร พระองค์ให้นำศพนางสิริมาไปดอยไว้ที่ป่าช้าผีดิบ เสร็จแล้วก็ประกาศให้พระภิกษุสามเณรเศรษฐีราชามาส่งสการศพนางสิริมา พอมาพร้อมเพรียงกันแล้วภิกษุรูปที่นอนคุมโปงมีความกำหนัดได้ทราบข่าวกับเขา ก็ได้ซักจีวรห่มจีวรมา ฟังธรรมเทศนากับเขาด้วย ในเมื่อทุกคนมาพร้อมพระองค์ก็ยกศพนางสิริมาที่กำลังท้องอืดหนอนกำลังชอนชัยกำลัง น้ำเลือดน้ำหนองไหลกลับไปสู่ธาตุเดิม มีกลิ่นส่งเหม็นไปคุ้งทั่วบริเวณ เอามาเป็นอุปกรณ์การสอนว่าร่างกายนี้เป็นรังแห่งโรค เป็นเหยื่อของหมู่หนอน เป็นของไม่สะอาด เป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดี ในสมัยที่นางสิริมามีร่างกายสมบูรณ์มีชีวิตอยู่ หลายคนก็ต้องการ เมื่อตายไปแล้วแม้แต่บาทเดียวก็มีคนซื้อ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาศพที่กำลังจะแตกสลายไปสู่ธาตุเดิมนั้น มาเป็นครูสอน ทำให้ภิกษุทั้งหลายได้คลายความกำหนัดยินดี เห็นภายในวัฏสงสารในการเวียนว่ายตายเกิด ผ่อนเบาในความยึดมั่นถือมั่น หลังจากที่พระองค์แสดงธรรมจบลง มีผู้ได้บรรลุธรรมาภิสมัยเป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสน นั้นคือการที่เอาศพที่ไม่มีค่าแม้แต่บาทเดียว มาเป็นดอกไม้ของพระอรหันต์ การที่เราท่านทั้งหลายมาร่วมงานศพของหลวงปู่วันนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่เราบำเพ็ญทาน และอุทิศบุญกุศลให้ปู่ยังไม่พอ ได้สมาทานศีลไปเป็นพรหมจรรย์ชั้นกลาง ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญถวายปู่ในคำรบสอง เสร็จแล้วในขณะที่ฟังเทศน์ฟังธรรม พิจารณาซากศพที่ปราศจากวิญญาณ จะกลับไปสู่ธาตุเดิม เป็นเหยื่อของหมู่หนอน เป็นของไม่สะอาด เป็นของไม่น่ายินดี เกิดความ ผ่อนเบาจากความกำหนัดยินดี ได้เกิดเห็นอสุภสัญญาว่าเป็นของไม่สวยไม่งาม ได้เกิดการผ่อนเบาในความกำหนัด ได้เกิดบุญในส่วนภาวนา ยังนำมาสู่การตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญถวายหลวงปู่อีกคำรบสาม นี้คือการมาส่งสการงานศพมาเพื่อถวายบุญอุทิศบุญแก่หลวงปู่ในส่วนหนึ่ง สิ่งที่เราได้จากการมางานศพคือได้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า ทุกสรรพสิ่งที่หมุนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้ ยังจะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตราบใดที่ยังไม่สามารถทำอะไรมรรคผลให้เกิดขึ้น ยังไม่สามารถทำลายตัณหาคือความโลภความโกรธความหลงได้ ยังจะต้องท่องเที่ยวไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ วันนี้ปู่เป็นครูสอนว่าในครั้งหนึ่งในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตในการเป็นฆราวาสด้วยการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อสังคม เมื่อมาบวชในพุทธศาสนาแล้ว ได้ศึกษาวิชาอาคมเรียนกรรมฐาน พัฒนายกฐานะจิตใจให้ดีให้งามแล้ว ถึงกายนี้จะแตกไป ปู่ก็ไม่เสียดาย แต่สิ่งที่หลวงปู่ได้สั่งสมไว้คือกรรมฐานที่จะนำพาจิตตรงนี้ ให้ผ่อนเบาคลายความกำหนัดยินดีในรูปในนาม เพื่อที่จะเบาในการเวียนว่ายตายเกิด หากว่าปู่ได้ทำอริยมรรคผลชั้นใดชั้นหนึ่งให้เกิดขึ้น ถ้าเป็นพระโสดาบัน ก็จะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ถ้าว่าได้บรรลุอริยมรรคผลขั้นเป็นพระสกิทาคามี ก็จะเกิดอีกเพียงชาติเดียว ถ้าได้ทำอริยมรรคผลให้เกิดได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี ก็จะได้ไปเกิดในชั้นพรหมชั้นสุดท้าย ถ้าว่าได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ การเกิดครั้งนี้เป็นชาติสุดท้ายตัวตัณหาที่นำพาไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ไม่มี ปูกายแตกไปแล้วจิตก็ดับ นั้นคือเป็นเป้าหมายในทางพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สั่งสอนเอาไว้เพื่อเราท่านทั้งหลายทั้งพระภิกษุสามเณรตลอดถึงญาติโยม ได้ปฏิบัติตาม เหมือนปัจฉิมโอวาทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงให้กับภิกษุทั้งหลายได้ฟังในวันจะปรินิพพานว่า หันตทานิภิกขเวอามันตยามิโววยธัมมาสังขาราปมาเทนะสัมปาเทถะเป็นอาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี้เป็นปัจฉิมโอวาทที่พระองค์ได้ฝากไว้ว่าในขณะที่ร่างกายกำลังสิ้นไปเสื่อมไป เราจะทำอย่างไรจะยกฐานะจิตใจนี้ให้ผ่อนเบาคลายจากตัณหา ให้ผ่อนเบาคลายความกำหนัดยินดีในรูปในนาม เพื่อที่จะทำอริยมรรคผลให้เกิดขึ้นก่อนกายที่จะแตกไป เหตุนั้นธรรมเทศนาวันนี้บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการแสดงธรรม ขอที่ถวายกับหลวงปู่ทานาควณโณ ที่ได้จากไปในวัย เก้าสิบสอง ปีพรรษาสามสิบเอ็ดขอถวายบุญทั้งหมดทั้งปวงให้หลวงปู่ได้รับเอาอนุโมทนาไปสู่ภพภูมิที่ดีได้รับความสุขในภพภูมินั้นและบุญกุศลนี้ขอได้มอบถวายกับครูบาอาจารย์โดยมีหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอตะการพืชผลพระครูเกษมธรรมานุวัฒน์ที่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และหลวงพ่อพระครูเอมาปัญญาภิรักษ์ ได้เป็นผู้ดำเนินงานบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ตลอดถึงคณะสงฆ์และญาติโยมทุกท่าน ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุมั่นขวัญยืนเพียบพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติธรรมสมบัติเจริญในทานศีลภาวนามีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในธรรม นำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกรูปทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา